Get down like.
อย่าลืมโดเนทด้วยนะครับ นะ มา แค่นี้ไปแล้ว
ก็โอเคครับมาอยู่ผมป้อมเพชร EP1 เมื่อกี้เปิดตัวเร็วไปเอาเปิดตัวใหม่เลย ก็โอเคครับมาอยู่ผมป้อมเพชร EP1 วันนี้ก็มาอยู่กับผมป้อมเพชร EP1 ขอไอก่อนไป <coughs> โอ้ยตายตายละนะ วันนี้ก็เป็นซีซั่น3นะ โอ้ไม่ใช่ซีซั่น3พูดผิดเป็นอะไรวะ EP ที่33แล้วสวย EP ที่33นี่ผมก็ได้ไปทำอะไรใหม่ตรงนี้ผมก็จะเป็น hopper ดูดของมาจากตรงนู้นนู่นนะเพิ่มเสียงขึ้นแป๊บ นี่ ความมันเยอะจริงนะดู hopper ยังเหลืออยู่ในกล่อง อันนี้ตอนแรกผมว่าผมจะสร้างเป็นบ้านแต่ผมลองคิดดูเอ้า ของมันเยอะกว่าบ้านเราอีกผมก็ เลยทำเป็นแบบบ้านอันเป็นบ้านใหญ่ๆเพื่อไว้สำหรับเก็บของนี่ตอนนี้ก็ยังแยกไม่เสร็จนะ แยกยังไม่เสร็จ ของในตัว อันนี้ของในตัวโคตรเยอะ พีสเลต ทำอะไรดีวะ อันนี้ เรา ก็จะ ฮะอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย ขอตีมาแล้วกัน ฮะอ๋อผมลืมไป ว่าผม ลงมอดอันหนึ่งไป ไม่รู้ว่าเป็นมอดอะไรขี้เกียจตัดรูป ให้ดูขี้เกียจตัด <laughs> นะ อันนี้เราก็จะมาใส่เพิ่มเติม น่ามันจะไปซ้ำกับมอด ที่ผมใส่ไว้แล้วมันเป็นมอด เอาแล้วมันเด้งออกไปทำไม น่าจะเป็น มอดยักษ์ตาเดียวที่ผมลองไปนะ น่าจะใช่ถ้าเสียงค่อยอะไรก็ I am sorry ด้วย นะ นี่ เราจะไม่ไปหายาก <coughs> นี่ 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 เอาวางไว้ สวย เดี๋ยว ดูก่อน redstone ไม่มี นี่ แล้วก็วางไป วางไปเรื่อยๆ เพื่อจัดของ นี่ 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 มัน หมดแล้ว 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 มึบ นี่ นี่ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นแบบ แบบสี่เหลี่ยมอะมันเป็นแบบสี่เหลี่ยม วันนี้เราจะใช้ไม้ขาวให้มันแบบให้หมดทรัพยากรอยู่ในกล่องนี้เลย ไหน หมดแล้ว หมดแล้ว เดี๋ยวนะ เอามาอีก เอามาอีกกี่อันวะ30แล้วกัน เอ้ย สวย มี 4 อัน 1 กองกับอีก 30 ไม่ได้เกิด ใกล้จะมืดแล้ว นี่ได้ 11 อัน ไม่พอ มันต้องคราดอันหนึ่ง คราดอันหนึ่ง ขาดอีกกล่องหนึ่ง แล้วก็ไม้ เบิร์ด นี่ สวย นี่ นี่ ตรงนี้เราไม่วางนะ เอาไว้สำหรับคราบครอง คราบครอง แล้วก็วาง นี่ เอายังเหลือพวกนี้ ยังเหลือพวกนี้ เดี๋ยวเอาวาง ป้ายอันนี้ไปก่อน นี่ ครั้งนี้เครื่องก็อุ่นๆ <laughs> มันก็ไม่แหลกมากนะ นี่ นี่ แล้วก็ ไม่มีอะไรอีกแล้ว ใช่ อันนี้ก็เป็นพวกฐาน ไปนอนก่อน ไปนอน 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 let's go let's go โอ้ย แหลก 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 แค่เครื่องอุ่นๆนี่ก็ยังแหลกแล้ว อ้าวรักเกินถ้ามีเสียงพัดลมก็ เดี๋ยวจับไมค์มาพูดใกล้ๆ I am sorry อีอีจะกู วันนี้ผมก็ไปฟาร์มเวลมาลืมพูดว่าผมไปฟาร์มเวลมาด้วย42เวล42ฟาร์มผมเฮ้ยพูดติด ขัดจังว่า ผมเริ่มฟาร์มตั้งแต่ตอนที่ผมอัดคลิปMinecraft ภาคที่เท่าไหร่วะ ใครมาลองแถวนี้วะ เฮ้ยซอมบี้มึงเงียบดีวะนั่นแหละเงียบเรียบร้อยแปลว่ามันตายแล้วฮะ ผมก็เริ่มฟาร์มตั้งแต่ผม เล่น Minecraft ซีรีส์ โอ EP ที่32นั่นแหละ ทำอะไรดีวะทำอะไรเดี๋ยวเราไปหา ของ เอามาใส่กล่องไว้ กล่องข้าวตรงนี้ก็เก็บไว้ ดู อันนี้ผมก็ ขุดกระจกให้เอาแหลกจนขุดเอง <laughs> นี่แหละแล้วผมก็ขูดกระจกออกตรงนี้ผมก็ขูดกระจกออกไม่รู้ว่าผมเอากระจกไว้ไหนนี่ไงกระจก เดี๋ยวผมเอาดาบไปขุด อ้าวอะไรวะ เครื่องนี้สร้างมาไม่ได้ใช้ดาบเราอย่างเดียว อ่ะใช้เลย ไหนวะ นี่มึบ อ้าว สวย เหลืออันหนึ่ง เราจะเก็บเอาไว้ไปทำสติ๊กหรือนั่งร้านเอาไปตอนหรือตอนสู้กับEnder Dragon Ender Dragon อีกนานนะอีกนาน เราจังไป สู้กับ Ender Dragon นี่ อันนี้ก็เก็บไว้ ไผ่โอ้ได้โคตรเยอะเก็บครั้งหนึ่งอ่ะ เอ้ยแหลกจังมา <laughs> นี่ สวย โอ้ยคันหู ขออนุญาตคันหูแป๊บ เอ๊ะยะยะอ่ะใส่หูฟัง หูฟังนี่ใส่โคตรยาก กล่องแถวนี้น่าจะหมดแล้ว ตรงนี้มันหมดแล้ว เหลือ เฮ้ย ใช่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  นี่ เนี่ยเหลือแต่ตรงนู้นอันนั้นตรงข้าวกล่องข้าวอยู่ตรงนั้นก็ไม่เป็นไร เอาไว้ตรงนั้นเลย ว้าว ไอ้ว้าว แหลกแหลกแหลกขนาดเดินมาอยู่เฉยๆก็ยังแหลก นี่กล่องอยู่ตรงนี้มันมีของอยู่นะ นี่ตรงนั้นผมก็ขูดออกแล้ว ฮะ เลสโตนโอ้ไม่ใช่เขาทำอะไรวะลืมชื่อมันช่างมันละกัน ช่างมันละกันนี่ของมันเยอะ เอาอะไรไปก่อนอ้าว ทีตัด ขวานก็ลืมเอามา เราจะทำอะไรเด้ เมลโลเมลโล สวัสดีไก่ ดีเจ้าไก่วันนี้เราจะไป บ้านไป หมู่บ้านด้านหน้า เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ให้นะ เดี๋ยวเร่ง speed ให้ ไปเลย let's go
Going. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep
เดี๋ยวนะท่านผู้ชม คอมเป็นอะไรไม่รู้ อ่ะ แก้ไขได้แล้ว เร่งเวลาต่อ let's go
Feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do.
อ่ะมาแล้ว นี่มาแล้วมันถึงแล้วนี่กำแพงกลายเป็นกำแพงไททันเลย แล้วเราจะขุดขุดขุด โอ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะว้าว อ้าว เฮ้ยเสียงวัวนี่ มาเลย สวยเอ้ย มือ มาครับ เอ้ยแหลกจังวะ ครบ15 นาทีอ่ะ ไปแล้ว โอ้โห แค่15 นาทีแล้วก็เร่งเวลาน่าจะประมาณ น่าผมจะตัดต่อสิทธิ์อะไรแล้วน่าจะ15หรือ12 นาทีนั่นแหละก็ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ถึง15 นาทีก็เพราะ เครื่องมันแหลกจริงอ่ะ เอาก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามนะครับ สวัสดีครับ นะ ไปแล้ว อ้าว ไปแล้ว
Get down like.